ฟ้ารักพ่อ ทรงนี้ไม่ได้มาง่ายๆ โจ๊กนภจรัสผู้ประกาศข่าว ทุบโต๊ะข่าว งานดีขวัญใจชาวบ้าน หลีกทางหน่อยพ่อจะเดิน นาทีนี้ยืนหนึ่งครองใจคอข่าวอย่างสุดๆ สำหรับผู้ประกาศข่าวงานดี โจ๊กนภจรัสใจเกษม ตัวตึงผู้ประกาศข่าวฝีมือดีจากช่องดังย่านปิ่นเกล้าอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ โจ๊กนภจรัสใจเกษม ดีกรีไม่ธรรมดาควบตำแหน่งบรรณาธิการบริหารผู้ประกาศข่าวเที่ยงอมรินทร์ และทุบโต๊ะข่าวเต็มไปด้วยประสบการณ์งานข่าวอย่างโชกโชน เริ่มต้นที่เส้นทางนักข่าวภาคสนาม สายการเมืองสู่ผู้ประกาศข่าวเสาหลัก รายการข่าวเรตติ้งอันดับหนึ่ง ทุบโต๊ะข่าว งานนี้ตามส่องไลฟ์สไตล์กร้าวใจชาวบ้านอย่างแรง นอกจากจะโครงดีรับตำแหน่ง sugar daddy ฟ้ารักพ่อขวัญใจพี่กระเทยแล้วนั้น มุมใสๆหลังบ้านของแดดดี้โจ๊ก เป็นคนรักสุขภาพออกกำลังกาย ชอบเที่ยวธรรมชาติ happy life กับการกินของอร่อยอร่อยส่วนโหมดดุดันไม่เกรงใจใคร ยังมีนิสัยลุยๆชอบเล่นกิจกรรมแมนแมนคุยกัน ยิงปืนเสริมสมาธิและความแม่นยำอีกด้วย เรียกได้ว่างานดีกิจกรรมเด่น ถูกอกถูกใจแฟนรายการข่าวนัมเบอร์วันแบบเกินต้าน ติดตามการทำงานแบบเข้มข้นทุกการทำงานของโจ๊กนภจรัสกับรายการข่าวร้อนแรงทุกประเด็นดัง ทุบโต๊ะข่าว ทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา สิบแปดจุดห้าศูนย์ ถึง ยี่สิบสอง เที่ยงคืน และวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.และข่าวเที่ยงอมรินทร์วันจันทร์ศุกร์เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสามจุดสามศูนย์ น.และวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่